สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวปริชาติเรียนบุตร
ดิฉันนางสาวพิมพิสาตุ้มตา
ผมนาย Khunanon Lomlao
ผมนายพิรพัฒน์ศรีสิทธิ์
พวกเราเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสองวันนี้พวกเราจะมาทำคลิปเฉลยข้อสอบเก้าวิชาสามัญเสนอคุณครูกันพักพิมพ์อุดมวงศ์ค่ะ
เรามาดูโจทย์กันเลยนะครับ ให้ Z แทนเซตของจำนวนเต็ม ผลบวกของสมาชิกทั้งหมดในเซตเท่ากับเท่าใด ข้อนี้นะครับ เราก็จะใช้สูตรก็คือ f สี่เหลี่ยม เท่ากับสี่เหลี่ยม ทุกคนก็สามารถอ้างได้ว่า สี่เหลี่ยม มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ แล้วก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็คือ f สี่เหลี่ยม เท่ากับลบสี่เหลี่ยม ก็จะอ้างได้ว่า สี่เหลี่ยม น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะครับ มาทำโจทย์กันเลยนะครับ เซตที่โจทย์ให้มานะครับ ก็คือ x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม โดย f x ลบหนึ่งส่วน x บวกสามเท่ากับหนึ่งลบ x ส่วน x บวกสามเซตที่เขาให้มานะครับ คือเซตที่บอกเงื่อนไข เซตที่บอกเงื่อนไขคืออะไร ก็คือ สมมุติว่าเซตนี้มีสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหน้า แล้วก็คั่นด้วยสามเหลี่ยม ตัวข้างหน้าจะเป็นสมาชิก แล้วข้างหลังก็จะเป็นเงื่อนไข เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ผมจะเริ่มทำจาก ผมจะเอาตัวเงื่อนไข เพื่อที่จะมาหาสมาชิกนะครับ ก็จะได้เป็น f x ลบหนึ่งส่วน x บวกสามเท่ากับหนึ่งลบ x ส่วน x บวกสาม
จะเห็นได้ว่าตัวด้านล่างมันเหมือนกันนะคะ จะต่างกันก็ตรงด้านบน ถ้าจะทำให้ด้านบนเหมือนกัน เราจะต้องดึงลบออกมานะคะ พอดึงลบออกมาจากลบ x จะเป็นบวก x จากบวกหนึ่งจะเป็นลบหนึ่งที่เราดึงลบออกมาก็เพื่อจะให้ส่วนนี้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ และตรงนี้ก็จะเป็นลบสี่เหลี่ยม จะเห็นได้ว่าตรงกับสูตรที่หกแต่เป็นรูปแบบที่สองนะคะ ถ้าตรงกับ f สี่เหลี่ยมเท่ากับลบสี่เหลี่ยม อ้างได้เลยว่าสี่เหลี่ยมจะน้อยจะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะคะ
เพราะฉะนั้นตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมก็คือ x ลบหนึ่งส่วนด้วย x บวกสามน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะครับ แล้วไปวาดลงเส้นจำนวนนะครับ อันนี้ก็วาดได้เลยเพราะเป็นอสมการแล้วมันก็เป็น x ยกกำลังหนึ่งเราก็วาดได้เลย ลบสามกับบวกหนึ่ง ก็ x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ x จะได้หนึ่งนะครับ แล้วด้านล่าง x บวกสามเท่ากับศูนย์ x จะได้สามครับ ก็จะมีไอ้ตรงลบสามจะเป็นโป่ง ตรงหนึ่งก็ต้องทึบนะครับ เราก็ใส่บวกลบบวก แต่ถ้าจำได้ตัวส่วนต้องโป่งเสมอ ห้ามเอาลบสามเพราะไม่งั้นส่วนจะเป็นศูนย์จะหาค่าไม่ได้ครับ น้อยกว่าก็คือช่วงลบนะครับ
เราก็มาดูว่าใครที่เป็นจำนวนเต็มลบสามก็ไม่เอาถัดจากลบสามก็คือลบสองถัดจากลบสองก็คือลบหนึ่งถัดจากลบหนึ่งก็เป็นศูนย์ถัดจากศูนย์ เป็นหนึ่งมันเอาแค่สี่ตัวนี้ แล้ว เขาถามผลบวก น้องก็จับเอาคนนี้มาบวกกัน ซึ่งคนนี้ ซึ่งคนที่มันตัดกันได้ก็มีแค่ลบหนึ่งกับหนึ่งก็เหลือแค่ลบสองกับศูนย์บวกกันก็ตอบลบสองค่ะ ซึ่งข้อนี้นะคะก็ตอบลบสองค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ